ฮัลโหล ตอนนี้ผมอยู่ใน Battlefield Hardline นะฮะ เพิ่งเปิดมาเลย อันนี้ แนะนำสายครับ อันนี้ก็จะเป็น Operator ครับ จะเป็นคล้ายๆพวก Assault Rifle ครับ พวกนี้ Mechanic ก็ เป็นคล้ายๆ Engineer ครับ จาก Battlefield 4 อันนี้ก็ Support ไป อันนี้ก็เป็น Sniper ฮะ อันนี้ผมเลือกเล่นเป็น Assault แล้วกัน เดี๋ยวหาทีมก่อน อ่ะ อยู่ Alpha แล้วกัน Alpha 3 ลงมาแล้ว โอ้ย เกิด โอ้ย เกิดมาก็เอาเลยเหรอ โอ้โห โอ้ นี่มันแอดมินนี่หว่า อีบ้าเอ้ย มามามา โอ้ย มองไม่เห็นไอ้โอ้ย เอาอีกแล้ว โอ้โอ้ Thank you for relief. โอ้โห โอ้โห ถอยด่วน ถอยด่วน มึงดูเลือดกูด้วย ไอ้บ้าเอ้ย นี่จะปากันไปถึงไหนใน Molotov เนี่ย ยิงใครไม่โดนเลย ล่วง โอ้โห โอ้โหโอ้ ดวนดวน sniper โอ้โห โอ้โห ตาเบลอเลย โอ้ หน้ามืด หน้ามืด โอ้ย need sniper เลย ต้องการกำลังเสริม โอ้โห โอ้ โหล่วงเลย โอ้ โหได้เลยแบบเนี้ย มา sniper elite เหรอ โอ้โห deploy time โคตรนานเลยครับ โอ้ยระเบิด นี่ก็ปากันจังเลยนะ มี point time 8 วิเลยเหรอ เดี๋ยว หน้าไม้ก็จะมาทำกับ ทำบ้าอะไรทำไม
We got a man down!
Hey, look over by that foreclosed house. There's a cop.
I'm gonna waste every goddamn. Fuck, this guy's dead!
โอ้โหทีวีนี่ออกไปได้ไหมเนี่ย
God damn it, man down!
These guys want a war? Yeah, they got one! We got a guy over by the foreclosed house.
Get these fuckers off me! Guys are down! We gotta get out of this!
Hey, there's one over by the foreclosed house.
Son of a... I can't fucking move!
Cop by the foreclosed house.
โอ้โหยิงไม่ทันว่ะ เยอะจริงๆโอ้โห sniper ทั้งนั้นเลย
We got a guy over by the foreclosed house.
มุมยิงมันดีกว่า ลองดู เกิดมาไม่ทันไรมันก็จะส่งไว้เป้าไปยิงแล้ว พระเจ้า
There's one over by the foreclosed house.
ยาวจอดเอ้ย โอ้โหโดนทุกดอก โคตรเสียเปรียบ
My guy is shot! Got one here!
โอ๊ย อะไรวะ
Hey, there's one by the foreclosed house.
โหเข้าหน้าเมกูเลย
Suspect spotted.
โห sniper ได้ sniper elite ใช่ไหม
I have eyes on a suspect.
ผมเจอ American sniper เหรอ เป้าชี้เป้าให้ที
By the foreclosed house.
ชี้เป้าด้วยสปอตด้วย โอ้โดนอีกแล้วว่ะ
If we go by the foreclosed house.
ไอ้ที่ผมไม่เห็นเป้าไงครับ โอ้โห
Can I get a med kit?
Cop by the...
Hey, there's one over by the foreclosed house.
โอ้เอ๊ะจานมันบั๊กมันขึ้นราคามันโกงเลย โอ้
Grenade! You guys are going down!
โอ้โห ย้ายทีมด่วนเปลี่ยนด่านก็ได้โอ้โหอย่างนี้ไม่เอา โอ้ อะไรมันเนี่ย เนี่ยฮะ ความเถื่อนนะคูณจาก Battlefield 4 ไปอีก10ครับ ทำมาเพื่อยิงกันชัดๆ Achievement เรายังไม่ได้เลยเลยด้วย Overview อ๋อ Spray Tag อันนี้มาจาก Battlefield 4 นะฮะ Spray Tag เปลี่ยนด่านแล้วเปลี่ยนด่านแล้ว
Dozens flee in terror from a high-desert town today as an apparent turf war rages on between police and a violent criminal gang.
โอเค โอเค ได้ครับด่านนี้ได้ อยู่
Sky 5 News will follow this developing story.
เดี๋ยว มึงเจอกันเดี๋ยว ข้อดีของ Battlefield Hardline ที่เพิ่มมานะก็คือเวลาเรายิงอ่ะ ถ้าสมมติว่าเรายิงไปจังหวะที่เรารีบ คือจังหวะที่ยิงอะครับเอาง่ายๆมันจะรีบเปลี่ยนแม็กมันจะเปลี่ยนแม็กเร็วขึ้น ถ้าเทียบกับจังหวะที่แบบเราไม่ได้ยิงอะไร ก็ใช้ได้ฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือรถนี่ กระสุนเข้าทั้งรถทั้งฮอโดนกระสุนก็โดนกระสุนไรเฟิล Assault Rifle ขึ้นไปนี่ยังไงก็เข้าครับ เดี๋ยวผมสายแว้นนะ พิชิตไม่เอ้าขึ้นรถไม่ทัน ขึ้นฮอได้ มา สายบินครับ เฮ้ยไอ้พวกนั้น ไปจุดซีเลยเหรอ ปฏิบัติการโรยตัวครับ โอ้มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยเพื่อนเขาเสียใจด้วยเขาช่วยไม่ทัน
Keep an eye out for friendly.
Got one at the motel.
Wait up, I've got a med kit.
Excellent job, officers. We got this.
ยึดแล้วยึดแล้วยึดแล้วเปลี่ยนที่ ย้ายด่วน เดี๋ยวช็อต เดี๋ยวมีสายแว้นนะฮะ โอ้โห
See an attack chopper over there.
Hey, I need help over here!
โอ้ยสู้ไม่ได้โอ้โอ้โอ้ โอ้
Med kit for you!
โอ้
Got him!
โอ้ ไอ้บ้าเอ้ยไปไหนกันหมด อะไรฮะ อยากขับรถอยากเป็นสายแว้นนะครับ โอ้มาแล้วครับ โอ้ เออ มาแล้วครับ นี่ผมไม่แน่ใจว่าปรับภาพ High หรือ Ultra frame rate ไม่ตกเกิน 30 เลยใน Facebook ถือว่ากินสเปคน้อยมากครับถ้าเทียบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนชนเด้โอ้โอ้พลาด โอ้ โอ้ตายโอ้ยหัวแตก headshot โอ้ เข้าหัวทุกนัดเลย อะไรมันจะแม่นปานนั้น เฮ้ยเฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย เฮ้ย อย่ามาอย่ากูอยู่บนรถหุ้มเกาะกูได้เปรียบอย่าขอร้อง เฮ้ยเฮ้ยไอ้รถ โอ้รถหุ้มเกาะไอ้บ้าเอ้ย
Looks like they're using a fucking truck as a base. Got a grenade on
สวย เอามันเอามัน เล่นมัน เล่นมันเลย
Surrounding the area.
เฮ้ย ไอ้บ้ามอไซค์ เฮ้ย โอ้เฮ้ยใจเย็นๆ โอ้ทำไงวะ เฮ้ยอย่าโดนดิ อย่าชนโอ้โอ้ ทำไมจมทำไมจม โอ้ โอ้ ไปแล้ว โอ้ย3 คน ยอม มาเยอะขนาดนี้กูยอม เถื่อนจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายเพื่อนเพื่อนรอเราด้วย เฮ้ยมีคนยิงมึง
By the compound. Looking at suspect over here.
We're down a man. Watch out! These guys aren't fucking around, man!
Hey, there's one over by the compound.
Fucking crazy!
Got one by the compound. He's right on top of you.
โอ้ย โอ้ เยอะเยอะ
Dispatch, be advised, I am on location. Awaiting further instruction.
จริงๆผมมีนะปืน ACWR เนี่ยแต่ไม่ใช้ครับ <laughs> เก็บตังค์ไว้
Spotted a transport chopper.
รอซื้อ ซิน ครับ เรียกได้ว่าเป็นปืนโปรด อะไรมาแลกก็ไม่ยอม
Nice work, guys. We got this.
โอ้ยยิงมันไม่โดน
Suspect spotted.
ไอ้บ้า M416 มายิงกู ได้เลย เดี๋ยว มึงเจอ sniper elite แป๊บหนึ่ง แล้วมึงเพิ่งไปไหนดิ
Be advised, we just lost another territory.
เป็นไรนอนแล้วนะ ง่วงก็ไม่บอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Marking suspect.
โอ้ย ยังไม่ได้ยิงใครเลย
Got one by the compound.
ตายไป5แล้วฆ่าไปแค่2เอง ไม่โหดร้ายกันขนาดนี้ เลยวะ
Guy right there. Spotted a sniper.
โอ้ยเข้าหัวแตก
Suspect neutralized.
sniper ที่ดีต้องไม่อยู่ที่เดิมครับ
There's a guy by the gas station.
เป็น sniper ถ้าอยู่ระยะไกล spawn บ่อยๆครับจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีม
Got one sighted.
ไม่ออกมาวะฮะ
Gotta get some ammo.
หน้าหลังกล่องนั่นแหละ ตอนนี้ผมกำลังหาคนมาแจมทีมอยู่ครับ หายากมาก ไปไปไป
Come on, let's roll!
Get in point get in point get in point
We've taken control of the situation.
ไปแล้วสายแว้นโอ้ยกล้อยกล้อ แว้นแว้นแว้น มาแล้วบินบินบิน โอ้
Officers, our suspects have a transport chopper.
โหใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยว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  กำแพง เฮ้ย มึงเลี้ยวไม่เป็นเหรอ อะไรวะ
Hey, that target's marked.
เราจะไปหาจุดซุ่มยิงดีๆ เฮ้ยโอ้โหเนี่ยทำได้ไงวะ เดี๋ยว กูยิงใครไม่โดนเลยครับ เฮ้ยมึงเชื่อกู
Got one over here. Suspect sighted.
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วกูโดนแล้วโอ้ ถอยก่อนเลยเปลี่ยนที่เลย
Grenade out! I'm waiting for you!
โอ้ข้างหลังข้างหลัง ข้างในข้างในเฮ้ยมึงสน
Prepping scripts and ready to hack. Suspect spotted.
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยมึงขับรถ มึงไม่สนใจคนทั้งล่างเลย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว หาที่เกิดก่อน อ้าวจะไปขับฮอเท่าไหร่ อะไรวะเนี่ย เสียงปืนนี่มันสนั่นได้ใจจริง เฮ้ย
Got this guy.
ปัดปัดปัด ทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้วะ รอ NVIDIA อัพ driver นะฮะ ตอนนี้ แล้วก็รอ patch จากทาง Origin อีกทีหนึ่ง
Suspect moving a chopper!
Now we know where they are. We got the guy to talk. We have their location.
We lost the territory to the suspects.
โอ้ย ตกใจหมดเลย ไม่น่าฮะ เดี๋ยว ผมยังเล่นไม่ค่อยชินเลยครับ ขออภัยในความ กาก <laughs> ที่ไม่ได้ตั้งใจ เอาละมึง
Suspect inbound in a Whirlybird.
มองไม่เห็นเว้ย
Dust storm heading
ไม่เอาหน้าไม้หน้ามืออะไรไม่เอา
Be advised, suspects have moved in on our territory.
Got one by the compound. Suspect is in my sights.
คานไปไหนคานไปไหน มึงอย่าออกมาจากบ้านแล้วกัน มุดอยู่ในนั้นนะมุดได้มุดไป ตรงดีนะ sniper
We've got full fire observations here. Advise all units to seek shelter.
Okay, we got the location.
Officers, the suspects took our territory.
Heads up, medkit.
ไม่ทันแล้ว ด้านหลัง ใกล้เกินไปว่ะ
Officer down!
Hey, guy over at the motel.
เฮ้ย โอ้โห มีพายุทะเลทรายด้วย ว่าแล้ว
Hey, medkit!
โอเค medkit ก็ medkit ชอบมากครับเขา
Can't fucking move! Zip is up!
โอ้โหจบก่อน โอเคครับสำหรับ เนี่ยก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นของ Battlefield Hardline นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ